สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิรภิญญานันท์ ปัดถาเลขที่ 20 ชั่วโมง2/2มาอีกแล้ว อันนี้จะเป็นข้อสอบเซตนะคะ ก็เขาก็ให้โจทย์มาว่ากำหนดให้ A และ B เป็นเซตโดยที่ A union B มีสมาชิก 116 ตัว และ A intersect ถูกไหมintersect B มีสมาชิก 74 ตัว ถ้าจำนวนสมาชิกของเซต A มากกว่าจำนวนสมาชิกของเซต B อยู่ 12 ตัว แล้วเซต B มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ วาดรูป วาดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลม2อัน อันนี้ก็จะให้เป็น A วงนี้จะให้เป็น B แล้วถ้าเราเขียนออกมา เราก็จะได้เป็นอันนี้ n ในวงเล็บ A union B เท่ากับ 166 แล้วก็ n ในวงเล็บ A intersect B เท่ากับ 74 ซึ่งถ้าเราดูก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลงได้ เพราะว่าตัวนี้แบบมันลงไม่ได้ปะ เพราะว่ามันเต็มช่อง เราก็จะลงตัวนี้เป็น 74 ใช้แล้วตัดทิ้ง เราไม่น่าได้ใช้อีก แต่ว่าแล้วทีเนี้ยไอ้ตัว 116 เนี่ย คือมันลงไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าลงมันก็จะเต็มตรงนี้เลย คือเต็มช่องตรงนี้ เราก็เลยต้องมีการกำหนดตัวแปรขึ้นเองนะคะ ซึ่งในการกำหนดตัวแปรของเราเนี่ย คือเราจะกำหนดอันนี้ เราจะกำหนดตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลย แต่ว่า สมมติว่าถ้าเรากำหนดตรงนี้ใช่ไหม แล้วคือเรารู้ว่าไอ้ตัว 166 เนี่ย คือมันทั้งหมดใช่ไหม เราก็จะเขียนได้เป็น 166 ลบ x ลบ 74 ก็จะเป็น 92 ลบ x นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะมาตืดๆลบลบลบคูณคูณหารหารกัน ซึ่งโจทย์ก็ให้มาว่า โจทย์ก็ให้มาอยู่ว่าถ้าจำนวนเซตของ A มากกว่าจำนวนเซตของ B 12 ตัว เราก็จะเขียนได้เลย เป็นเซต A ลบ B เท่ากับ 12 ในนี้เราก็จะเขียนไปเลย นี่ไง ได้เป็น x บวก 74 ลบกับ 74 บวก 92 ลบ x เท่ากับ 12 ยำรวมกันก็คือเอาวงเล็บออกนั่นแหละ จะเป็น x บวก 74 ลบ 74 บวก 92 ลบ x เท่ากับ 12 ตัด 74 ก็จะเหลือเป็น 2x ลบสิ เอามาถูกไหมเนี่ย มันทำนึงนะ รู้สึกว่าทำอะไรผิดนิดนึง อ๋อใช่ คือมันต้องแบบกระจายเข้านะ ลบตรงนี้ ถูกไหม ใช่ อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง sorry โอ้ย เขียนไปเลยกัน รู้สึก ไม่รู้เรื่อง โอ้ย ลบเกิน ก็เหมือนเดิม n เซต A เซต B เท่ากับ 12 ก็ได้เป็น x บวก 74 ลบกับ 74 บวก 92 ลบ x 92 x เท่ากับ 12 แล้วก็เราจะเอาวงเล็บออก ถ้าเอาวงเล็บออกทลายวงเล็บออกก็จะได้เป็น แต่ว่าเราต้องเอาลบตัวนี้ไปคูณเข้าหมดเลยนะ ก็จะได้เป็น x บวก 74 ลบ 74 ลบ 92 บวก x เท่ากับ 12 74 ตัดก็จะเหลือเป็น 2x ลบ 92 เท่ากับ 12 แล้วทีนี้เราก็จะย้ายไปบวกตืดๆได้เป็น 2x เท่ากับ 104 แล้วก็หารปกติเลยก็ได้ 52 ก็แสดงว่าไอ้ x ตรงเนี้ยก็เท่ากับ 52 นั่นเอง ซึ่งมันก็พอดีกับตรงนี้เลย 92 ลบ x 92 ลบ x ได้ ก็เลยเป็น 92 ลบ 54 อ๋อ 92 ลบ 52 ขออภัยค่ะ ก็ได้เป็น 40 พอได้ 40 ปุ๊บ เราก็จำได้ไหมว่าตรง 6 นี่คือมันทั้งหมดใช่ไหม ก็คือโจทย์เขาให้หา แล้วเซต B มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว นี่ คือเซต B มันก็คือทั้งวงกลมนี้เลยนะ เดี๋ยวจะไฮไลท์ นี่ก็คือวงกลมทั้งตรงนี้เลย คือซีกนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือ 74 แล้วซีกนี้เราก็ได้คำตอบแล้วเหมือนกันว่ามันคือ 40 อ่ะ หวานหมู เราก็สามารถสรุปได้ว่า เซต B สมาชิกก็คือ นี่ไง 74 บวกกับ 40 ได้คำตอบเป็น 114 เขาใช้เป็นตัวใช่ไหม ก็ 114 ตัว answer นี่คือคำตอบ ตอบ 114 ตัวค่ะ ก็ขอ จบกัน ทำเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ